จังหวัดชลบุรีมีการเจริญเติบโตทั้งทางภาคเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว จึงทำให้มีความต้องการแรงงานด้านต่างๆเป็นจำนวนมาก และในจำนวนแรงงานเหล่านั้น มีจำนวนไม่น้อยที่เป็นแรงงานต่างด้าวจากประเทศเพื่อนบ้าน แม้ว่าเมื่อเดือนกันยายนปี 2544 รัฐบาลจะเปิดให้นายจ้างที่ต้องการใช้แรงงานต่างด้าวนำแรงงานมาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้อง ซึ่งในครั้งนั้นมีจำนวนกว่า 500,000 คน แต่ก็ยังมีนายจ้างบางกลุ่มยังคงฝ่าฝืนใช้แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมาย และถูกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกวาดล้างอยู่เป็นประจำ
คือแรงงานส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยก็จะ จำนวนมากเนี่ยจะเป็นประเภทของประมงนะครับแล้วก็ก่อสร้างแล้วก็จะเป็น ทางการเกษตรเนี่ยที่จะเป็นรับจ้างตัด พวกมันสำปะหลังพวกไร่อ้อยอะไรต่างๆเนี่ยจะมีเป็นจำนวนมากนะครับในจังหวัดชลบุรี
ประมาณ 70% เนี่ยเป็น แรงงานต่างด้าวที่มาจากกัมพูชา เพราะว่าพรมแดนของ ไทยกับกัมพูชาเนี่ยนะซึ่งใกล้กับชลบุรีเนี่ยก็คือทางด่าน ตรวจคนเข้าเมืองทาง อรัญญประเทศนะครับ แต่แรงงานต่างด้าวพวกนี้ ส่วนมากไม่ได้เข้ามาในช่องทาง ที่ตรวจคนเข้าเมืองเราอยู่นะฮะก็หลบหนีเข้ามา ตามป่าตามเขาอะไรบ้าง
ด่านตรวจคนเข้าเมืองต้องตรวจตรากันอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันมิให้มีคนที่ลักลอบเข้าเมืองมาอย่างผิดกฎหมาย แต่บางครั้งเงินทำให้นายหน้าหลายคนกล้าเสี่ยงที่จะลักลอบนำแรงงานเข้ามาในประเทศ บางคนลงทุนดัดแปลงเพื่อให้มีช่องภายในรถสำหรับให้คนเหล่านั้นซุกซ่อนมา แรงงานเหล่านั้นจะต้องอดทนอยู่ในซอกหลืบแคบๆภายในรถเป็นเวลาหลายชั่วโมงตลอดระยะทางจากชายแดน จนผ่านเข้ามาถึงจุดหมายปลายทางในตลาดแรงงาน แม้ว่าตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจะพยายามกวาดล้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายและผลักดันให้ออกนอกประเทศอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ว่าครั้งใดที่มีการตรวจตามที่ต่างๆก็จะพบแรงงานต่างด้าวที่ผิดจำนวนมากแฝงตัวรวมอยู่ด้วยเป็นจำนวนมาก ตัวเลขการจดทะเบียนแรง